การันตีความมันกันหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยนะครับฝ่ายละเจ็ดพันสอง จ้า ตัวต่อไปก็เตรียมความพร้อมไปเลยครับจะรีบไปช้านะ ผมจะพยายามเร่งนักมวยให้ขึ้นเวทีเร็วๆ ให้ถูกอกถูกใจบรรดาพี่น้องแฟนหมัดแฟนมวย นะครับอ่าคู่ต่อไปก็ อ่า จังสันละขันเดือกมากไม่ต้องหูจากซอก เฮาก็ต้องเอาตามกติกาเฮามันก็ยังบ่บ่ยาก
แดง แดง ซี่อุยสิทธิ์นายกอนงหรือ ชนะศึกวาบรวิทย์ น้ำเงินมังกรดำดาวผ้าไหม จอมดูเดือดทั้งคู่
คุณโอ๊ตว่าจอมดุเดือดดูว่าใครจะเดือดกว่ากัน ตอนนี้ยกที่หนึ่งนี่ก็ ดูว่า อย่างเชิงดูใจกันละ ไม่ธรรมดานะทุนการศึกษานี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่อีกคู่หนึ่งนะคะนี่
คู่นี้ถือว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนนะก็ต้องมีการ ดูชั้นดูเชิงกันเล็กน้อยนะ ถามข่าวถามข่าวกันเป็นจังได้ บ้านเจ้า ฝนดีบ่เพิ่นว่าเลย บ้านข่อยโอ้ฝนไหลแห้งว่าซั่น อ่า อ่า อ่า
โอ้
โอ้
ลองเบิ่งซื่อๆดอกเพิ่นว่า
ผู้หนึ่งพกค้อนผู้หนึ่งพกขวาน
ผู้กองมีศรีสะเกษเราก็ว่าอย่าลืมเด้อยี่สิบเจ็ด
โอ้
เออบ้านการเหลืองยี่สิบเจ็ดเนี่ย ก่อนการเหลืองลุงบอลเด้วันนี้ ทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัด ป๋าแสงสั่งลุย เรียนเชิญแฟนหมัดแฟนมวยขาวกับอเมริกาเหรอเรานับเจ็ดแล้วหลังจากนั้นเราจะย้อนกลับไปดาวรุ่ง ลำดับที่สิบหกเด่นในเสกสรร สิบเจ็ดเมืองบัวงามหินน้ำหน่อสิบแปดฟ้าลิขิตเพชรพันล้าน
โอ้
สิบเก้าเมืองบัวเงินยอดไอเกียวยี่สิบเด่นสะแบงกุหลาบเพชร ยี่สิบเอ็ดโชคชัยพันใหม่ครับผู้ใหญ่แดงอ่ะยกที่หนึ่ง ไฟหยกไฟไฟหยกไฟหยก
ยกที่สองยกที่สอง อ่ายกที่สองครับ ใหญ่ตีหลายยกหลายเอาหายกกับพ่อ ดูที่ว่าศิลปะเจอพละกำลังใครจะแน่กว่ากัน นะครับ ระหว่าง เจ้าศรีอุยศิษย์นายกอนง นะ หรือว่าชนะศึกวาวรวิทย์ฟาร์ม นะ วันนี้มาอย่างหนาตาช้างนะครับนี่ เจอกับมังกรดำดาวค้าไม้นะ ลูกศิษย์ของเสียดาว นะ ต้องดูกันยาวเลยหนังชีวิตนะคู่นี้
หมื่น
นะครับ
หมื่น สี่พันสี่ร้อย ยกที่สองครับ
นักมวยที่ยังไม่ได้ต่อยก็เตรียมความพร้อมมาไว้นะครับโอ้โอ้โอ้ นะ ไม่มีคำว่าแน่นอนครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับ
มายกสองครับยกสองครับโอ้โห
โอ้
ชนะศึกมังกรดำ
เข้ามุมขาวเข้ามุมขาว
มุมขาวมุมกลางก่อนครับมุมกลางก่อน เออ โอ้คุณหมอ
อ่าคุณหมอสมควรไปเย็บแผลอยู่
โอ้ อ่าแจกยาดมกันครับเบิ่งกันพี่น้อง
เตรียมเงินอีกคุณ
พยุงขึ้น
เออ
พยุงขึ้นพยุง
หมอ
เตรียมทำงานอีกอ้าคาถาท่านดอกเตอร์ที่
ขึ้น
ขอโทษกันครับ ชูมือครับ ไปที่ชนะศึกนะครับมอบอีกครับโอ้ย เสร็จนี่ เออใครๆก็อยากได้ครับยินดีด้วยครับ ให้กำลังใจกับ มังกรดำด้วย เอาเนี่ย
เอา
เอายกสาม
ยกที่สามชวนทะเลาะห้ายกห้ายกนะครับผมแปดพันการันตีความมัน
อ่ะ
หนังชีวิตต้องดูกันยาวนะครับคู่นี้ ดูสองด้านสองฝ่ายดูเขาดูเราค้าเข้ากันไป มวยระเบิดจะของจะของไหน ในที่เบิดขึ้นนะครับผม นี่ พูดถึงเรื่อง ความเก่าก็ต้องเจ้าแดงความสดความห้าวชวนทะเลาะนี่ก็ต้องน้ำเงินนะครับ รักใครชอบใครเล่นเอาเล่นให้ถูกได้ เล่นไม่ถูกเสร็จ จะก้อมดอก คู่ต่อไปขึ้นมารอ โดยเฉพาะ นักชกทางด้านมุมน้ำเงิน ขึ้นมารอเลยนะครับ
อย่าช้ากับพี่น้อง ตอนนี้กระชับแล้วเพราะว่าคู่มวยสำคัญสำหรับผู้ใหญ่บ้าน
ที่หกไปจัดการเอานักมวยขึ้นมารอเร็วอย่าช้า
คู่นี้ห้ายกครับ ธนดลทอธนฟาร์มแดงบังจำเปินสิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ยน้ำเงิน เดชอุดมกับพิทูลเจอกัน เนื่องจากว่ามันถึงจะไม่ ค่ายเดียวกันอาจจะหลามสิงห์จิงโจ้ครับนับห้านับหกไปที่ชนะศึกกับมังกรดำเออเอาอย่างนี้ นับเจ็ดหยกขาวอเมริกาโอเคเจ็ดคู่สำคัญตามนี้ เจ็ดคู่ตามนั้นครับ หมดคู่สำคัญ ตอนนี้ดาวรุ่งคู่ที่สิบเอ็ดธนดลแดงบ้างจำเปิดน้ำมันเออ อ่า พี่น้อง ท่านพอเมื่อของเขาจัดเดือนละเที่ยวแบงเราจะเป็นแบบนี้ท่านสะอาดก็ <laughs> อ๋อ ปวดพ่ออีหลีเสียเสียเอียดได้เป็นยังไงหวยเดือเฮา เออหวยเดือกับมาพี่ได้ตะการกัน พอที่ก็เห็นนะเสีย เสียผลเกียรติพรหมสิงห์ฝั่งตานสุขก็ทางนี้นะวันนี้นะ ขนาดมวยชนกันนะนี่พี่น้องเอายกสี่ยกสี่ ใส่กันเลยครับห้ายกคู่นี้ ธนดลบางจำเปิน ขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำพักยกสองแปดเจ็ดธวัชชัยนามพรหมบนเวที เอาอายุซ้ำกัน ไอ้พ่อสวงเออ เออไปหาพี่จานมวยตู้น่ะแล้วสิจัดอยู่นั่น ปีใหม่น่ะแล้วสิจัดอยู่นั่นพี่จานมวยตู้น่ะหรือผู้ใหญ่เสมอหน่อยน่ะ บอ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 เอาไปหาโปรโมเตอร์มันเอายังไม่อยากโก้สกนะพี่นิยมเดียด อย่างวง นิ่นจ่าบ่ทั้งผมอ่าพักก่อนทราบกัน เราไปด้วยกันทุกวันท่านเข้าใจอยู่แล้วล่ะใครมวยเนี่ยเอายกสุดท้าย เชิญ ธนดลบางจำเปือน เราคนอย่างเป็นทางการนะคะ ชูมือ ไปทางด้าน บังจับปืนสิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นสิบสี่ สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สองโซนนะครับอำเภอสำโรงโซนหนึ่งอำเภอดอนมดแดงโซนหนึ่งครับสิบเจ็ดธันวาคม
ครับ
สิบเก้าธันวาคมอยู่ที่ กิเลสหัวเรือเนาะ
อยู่
ปากทางกิเลสหัวเรือ
ที่ ปากทางเข้า บ้านขี้เหล็กนะครับปากทางบ้านขี้เหล็ก
สิบเก้าธันวา
ครับ แล้วก็
อ่ะยกสอง
วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะ เวทีมวยหมอลำทำมวยอยู่ที่ บ้านก้านเหลืองนะครับยี่สิบเจ็ดอยู่ที่บ้านก้านเหลือง โดยหนุ่มพรเทพนะครับแล้วก็สามสิบก็อยู่บ้านหนองเค็ง นี่ก็เวทีของประวิตรไฟหอมหมอลำทำมวยเหมือนกัน นะครับบ้านหนองเค็ง ตำบลขามใหญ่ ดาวรุ่งมาแรงทั้งคู่
คู่นี้สามยกนะครับ สมวกทองนี่แดงเพชรสายชนน้ำเงิน
แล้วก็ของเสวิยัตศรีธัญรัตน์ที่บ้านขามใหญ่ก็วันที่ยี่สิบหกนะครับนะ
ยี่สิบหกธันวาครับ ยี่สิบหกธันวายอดมวยสยาม
ยี่ห้อนี้การันตี
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบ้านกันเหลือง ยี่สิบแปดก็สองโซนครับบ้านกระเบื้องกับโพสี ยี่สิบเก้าก็สองโซนครับ สี่แยกบ้านกุดลาดกับ นายเย็นอาจารย์ สามสิบเอ็ดรอบกลางวันกับกลางคืนสามสิบเอ็ดรอบกลางวันอยู่เดชรอบกลางคืนอยู่โขงเจียม
พูด อ๋อแสดงว่าเดชอุดมนี่มีอยู่สองนัดเนาะ
แม่น มียี่สิบแปดกับวันที่สามสิบเอ็ด ยกสองครับบนเวที
สงครามเข่าย่อยๆ นักชกอนาคตไกลด้วยกันทั้งสองฝ่ายละนะครับนี่ บอด
ไทยเฮาท่านนายอำเภอศาสตร์วงลักษณ์เพิ่นเล็งเห็นความสำคัญ เห็นคุณค่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยครับมวยไทยของเฮาเอาป๋าหลอนำต่อ
อ่านี่สัญลักษณ์ของมวย ยก สุดท้ายนะของเวทีประวิตรไปหอมบอลำนักมวยต้องต้องมีเสียงพิณเสียงแคนนะครับนี่ นี่จำกันง่ายๆอ่ามวยต้นกล้ามวยไทยถ้าได้ยินเสียงแคนนะโอ้ย เศรษฐกิจน้ำละเด้เพราะว่า สิเบิดยกแล้ว สิเบิดนาทีแล้ว สู้กันสมศักดิ์ศรีครับ ค่ายคุณภาพด้วยกันทั้งคู่ศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ย แล้วก็ปอพรภูลยิมอ่า
ยกสุดท้ายครับมาที่สามยก
นี่ขนาดเป็นยกสุดท้ายนะอาวุธนี่ยังรุนแรงหนักหน่วงเหมือนเดิม อ่ายังไม่มีคำว่าแน่นอนนะ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ หมัดมวยเหมือนข้าวโพดปิ้งมวยไทยเหมือนไก่เดือย เสียงดอกแต่ละดอกแต่ละชนิดนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลองเสียงแคน เอกลักษณ์ของยกสุดท้าย ของมวยต้นกล้ามวยไทย ครับ หมดหน้าที่ของนักมวยทั้งสองฝ่ายก็ตามมารยาทครับต้องขอโทษกัน นะครับ เราดูมวยเล็กมาก็เยอะหลายคู่แล้ว มาเปลี่ยนบรรยากาศมาดูรุ่นกลางๆกันบ้างนะเราก็ค่อยขยับไปถึงมวยรุ่นใหญ่นะครับผมนะ
แล้วก็ชู
คู่ที่สี่เทพนครกับยอดไอคิว คู่ที่ห้าเหนือสยามฟ้าสั่งคู่หก ก็จะเป็นรักทุกคนกับแสนเก่ง คู่ที่เจ็ดยอดพยัคฆ์กับน้องปรางครับตามนี้ครับลูกเอกครับ
คู่แรกของรายการนะครับแดงนั้นนำขบวน น้ำเงิน มนเสน่ห์ครับแม่คู่นี้ก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่า เป็นผลผลิตของต้นกล้ามวยไทยครับ ก็ต้อง ขอบคุณ หัวหน้าคณะหัวหน้าค่ายนะครับ ที่ช่วยกันทนุ บำรุงดูแล ลูกหลานนะครับ ให้มีความให้มีความรักความชอบนะครับในกีฬามวยไทย สร้างกระดูก ส่งเสริมประสบการณ์ โอ้โห
โอ้ เอา
โดนอะไรครับ
ครับ มาค่ะกับสามยก โอ้ตาเด็กสมบูรณ์ให้กันทั้งคู่นะคะ อ่า แล้วก็อีคิวสั่งน้ำเงิน พยัคฆ์เข้าปุ้น
อ่าดูครับใครจะเป็นมวยกว่ากันครับคู่นี้ อยู่ที่ว่า ไอ คิว มวยมีไหม อ้าว
โอ้ เอาเอา
จบเลยบ่ายคุณหมอ
โอ้ย
โอ้คุณหมอขา
พยัคฆ์เข้าปุ้นว่า
คุณหมอไก่แจกยาดมแล้ว
โอ้